ตอนนี้นะครับ ทางฝั่งไทยอยู่ข้างบนนะครับส่วนทางฝั่งญี่ปุ่นอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างคุณเคแล้วก็คุณโอบูดนะครับ มาแล้วฮะ วีมอนอาร์เมอร์ครับผม มาก็มาถึงก็เป็นวีมอนเลยนะฮะ ลงวีมอนมาเปิด ตัวนี้เปิด4ไอ้เปิด3นะครับหาฟรี1ใบขึ้นมือครับ อีกใบหนึ่งที่อยู่ในดิจิทามะตอนนี้นะครับ เป็นวีมอนนะครับ วีมอนตัวที่สามารถวาร์ปอีโวเป็นอันฟอร์สได้นะครับ ส่วนทางฝั่งคุณเคตอนนี้รู้สึกจะเป็น deck Cross Heart ครับลงเซนจูโร่มาแล้วครับ โว ปิกมอนเป็นสเปโรมอนนะครับแล้วก็ลงไทกิครับเมื่อกี้กะว่าจะลงเซนจูโร่แต่ว่า บนมือน่าจะไม่มีอะไรมั้งครับ ตอนนี้เปิด4ฮะ ดิจิมอน1ใบเข้าขึ้นมือนะครับ Cross Heart 1ใบขึ้นมือแล้วก็ Cross Heart 1ใบเข้าไปใน ใต้ Tamer นะครับ เลือกเชลมอนนะครับเข้าไปที่ไทกิครับแล้วก็ เลือก Cross 5นะครับขึ้นมือนะครับผม โอเค Memory เหลือ0ครับลงเซนจูโร่ครับ ตามที่คิดไว้เลยเซนจูโร่ลงบาริสหรือเปล่า ลงบาริสโตมอนครับ บาริสโตมอนเข้ามาในสนาม แล้วก็เลสเซนจูโร่ memory +1ครับ ทางฝั่งคุณบูธได้ไป2 memory เท่านั้น เอาละฮะ ตอนนี้ต้องพึ่งว่าคุณบูธจะวิ่งหรือเปล่านะครับ เพราะเมื่อกี้เฟรมขึ้นมือไปแล้วนะ เอาละครับขึ้นมาแล้วครับสำหรับวีมอนตัว ว่าเปลี่ยนร่างเป็นอันฟอสนะครับ ลงเป็นเฟรมดามอนครับพาราเรลครับ ใช้ไป2 mem ด้วยกัน deck นี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง mem นะครับ ได้มา2 mem ยังไงก็ยังเล่นได้อยู่ดี นะครับ ตัว ของอุปมอนครับตัวหนึ่งนะครับส่วนของความสามารถของวีมอนนะครับเมื่อเป็นไส้แล้วก็บนมือมีไม่ถึง7นะครับ ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ Armor Perk ครับ ปลดเกราะนะครับพอเมื่อกี้ตีโดน Cross Four ไป เป็นอีก deck หนึ่งที่ค่อนข้างเก่าและเก่าพอสมควรนะฮะสำหรับ deck วีมอน Armor นี้นะครับ ด้วยความที่ว่ามีแมกนามอน X Antibody ด้วยนะฮะ ก็เลยทำให้ deck สามารถยื้อกับ Cross Heart ได้พอสมควรเหมือนกัน บริสตมอนเลือกที่จะบล็อกครับ วีมอน ไม่ให้วีมอนทำแต้มนะ และ ครับลงเป็นวีมอนตัว search ครับ เปิด 3 ครับ ได้เฟรมดรามอนครับ ที่เป็นฟรี1ใบขึ้นมือ เอาละทาง turn กลับมาทางฝั่งของคุณเคครับ คุณเค มีบาริสตอมอนอยู่แล้ว มีชาวมอนอยู่แล้วนะแล้วก็มีสเปโรมอนด้วยนะครับ เป็น deck Cross Heart ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะฮะ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับ Cross Heart นะ หรือบางคนก็อาจจะเล่นอยู่นะครับ เรียกได้ว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างเกลื่อนในงาน Evolution Cup ที่ผ่านมานะครับ เปิดมาเป็นเมกาเดสครับ เมกาเดสครับผม โอ้เปิดได้ดีฮะ เอาบริสตามอนครับกับใต้กองฮะ เป็นการตีที่แบบ ไม่รู้ว่าจะโดนเมื่อไหร่นะฮะตอนเมกาเดสนะครับ เปิดได้ดีครับเปิดได้ดี เอาขึ้นมือใช่ไหม Cross Heart ตอนนี้เริ่มคิด แล้วนะครับว่าจะทำยังไงต่อไป เอาละฮะ ได้เวลาครับ Digi Cross ครับ เชาโตมอน บาริสตามอน โดรุรุมอน สตาร์มอนซึ คลอสโฟครับ คลอสโฟลงมาฮะ เอาละครับตอนนี้คลอสโฟ ดิจิครอสไปครับจั่ว2ครับ และเลเซนจูโร่ครับ memory กลับมาที่1นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ใช้ค่าโวไปเพียงแค่1เท่านั้นใช้ค่าลงสิไม่ใช่ค่าโว เลือกตีวีมอนนะครับ เอาละฮะ แล้วก็ ติดคันซือครับ ติด piercing เป็นแมกนามอนนะครับ X Antibody 11 เรียบร้อยครับ Material Save ครับ save 2ครับผม สำหรับ Digimon ชาวมอนคอร์ดโฟครับ เลือกที่จะ save ตัวไหนเอ่ยชาวมอน และก็สตาร์มอนครับ เลือก save 2ตัวฮะ บาริสตามอนกับโดรูมอนครับ ที่เหลือ ลง trash ครับผม รักใครเชียร์ใครนะฮะใครที่เป็นแฟน Cross Heart อาจจะเชียร์วีมอนอยู่ตอนนี้ก็เป็นได้นะ เชียร์ทีมไทยครับตอนนี้ เชียร์โอบูทนะฮะ โดรูมอนครับลงมาครับอ๋อเมื่อกี้ลง อากาลินะครับแล้วก็ลงโดรูมอนบนมือเข้ามาในสนามนะครับลบตัวที่มี ลบ DP ดิจิมอน1ตัวนะครับ 3,000 แล้วก็ลงเซนจูโร่อีกตัวหนึ่งฮะ เซนจูโร่ เอาละครับ memory +1ให้ไป2นะฮะ เป็นเด็กที่ค่อนข้างแบบเล่นเร็วพอสมควรเหมือนกันนะสำหรับ Cross Heart นะครับผม นะฮะอุปามอนครับฝากมาเป็นแล้วก็วีมอน จวนหนึ่ง อ๋อเหมือนกับ playmat จะ พิมพ์ชื่อของแต่ละคนไว้แล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคุณยูกิโอะนะครับ คุณโยไคนะครับผม เหมือนจะ playmat ของ Thailand Omon น่าจะวางชื่อของแต่ละคนไว้แล้วนะฮะ playmat สวยนะ ครับลงเป็นไรดรามอนครับ และ โอ้ เด็กซ์มอนครับ มีกี่ตัว1 2 3 4 1 1 2 3 4 5 6 7 7ใบนะฮะ7ใบ7 3 21ครับ ไปหมดนะฮะ ที่เลี้ยว save กันระนาวนะฮะ save กันทุกใบครับ โอ้ถือว่าบนมือดีมากๆครับ ลงเป็นเด็กซ์มอนมา เด็กซ์มอน parallel ซะด้วยนะฮะ ตัวที่เราจะได้เห็นเป็นตัวแก้เกมของทาง Cross Heart นะครับนั่นก็คือเด็กซ์มอนนั่นเอง เรียกได้ว่าแทบทุก deck ต้องใส่นะฮะ ไม่ใส่นี่สงสัยจะเล่นกับ Cross Heart ยากครับลงเป็นวีมอนครับ ให้เขาไป3 memory เปิด3แล้วหาฟรีครับ เอาไรดรามอนขึ้นมือ ยังหาแมกนามอนไม่เจอนะ ลงฟักเป็นพิกซ์มอนครับ โอ้ในไส้ตอนนี้นี่แบบหลากหลายฮะ เซนจูโร่ก็มีบาริสตามอนครับเซนจูโร่อีกใบหนึ่งมีสเปโรมอนครับ ส่วนอากาลิมีโดรูมอนนะครับส่วนไทกิไม่มีนะตอนนี้นะครับ เป็นการกระจายมอนอย่างแบบดีมากๆฮะสเปโรมอนโวมาครับ ส่วนหนึ่ง ตอนนี้เริ่มลำบากแล้วเริ่มตึงครับสำหรับทางคุณเคนะครับ เจอเด็กซ์มอนเข้าไปฮะ เด็กซ์มอนนะครับ เริ่มคำนวณแล้วฮะว่าจะได้หรือไม่นะครับสำหรับทางของคุณเค จะดิจิครอสหรือเปล่านะครับเพราะว่าบนมือน่าจะมีครอสไฟอยู่นั่นเองครับ คุณเคดิจิครอสครับชาวมอน เรสตมอน สตาร์มอนอ๋อเป็นครอสโฟครับ ลงเป็นครอสโฟแล้วตอนนี้นะฮะ ครอสโฟลงมาตัว2ครับแล้วก็ เลเซนจูโร่ครับ เลือกที่จะตีฮะ จั่วหนึ่งครับ เป็น เจสมอน GX ครับ พาราเรลครับ โอ้โห การตีของคุณเคนี่เป็นอะไรที่เจอแต่ละตัวนี่ <laughs> แมททีเรียลเซฟ2ครับ ถือว่า โดนแต่ละตัวนี่ไม่ว่าจะเป็นเมกาเดสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แมกนามอน X นะครับ แล้วเมื่อกี้เจสมอน GX ด้วยนะครับ หนักหน่วงฮะ แล้วก็เลือกลงไทกิครับ Memory เหลือ 1 ครับ เปิด 3 ฮะ โอ้เด็กซ์มอนถือว่าโชคดีฮะ ที่แบบเด็กซ์มอนเข้าไปอยู่ใต้เด็กนะครับ เอา Starmon และ Sparrowmon ครับ เข้าไปที่ไทกินะฮะ แล้วก็ Starmon ขึ้นมือครับ ที่เหลือไว้ใต้เด็กนะครับ เอ๊ะ YouTube หมุนไหมฮะ สักครู่หนึ่งนะครับ ยังเขียวอยู่นะ YouTube คนหายนะฮะ โอ้ ขออภัยด้วยนะครับ YouTube เหมือนไม่ค่อยดีนะตอนนี้ เอาละฮะ ลงเป็น Cross Fight นะครับ เช็ค1ใบ Ice Wall ครับ เมมบวก2ครับ และ Cross Fight ก็ลาโลกครับตอนนี้ สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ในส่วนของทาง YouTube แป๊บหนึ่งนะ ทาง Facebook แป๊บหนึ่งนะครับ ใครที่ดูตอนนี้ดูทางผ่าน YouTube ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับทางฝั่ง Facebook นะครับ เดี๋ยวจะพยายามรีบแก้โดยด่วนนะฮะสำหรับ Facebook นะครับ เน็ตมีปัญหาปะเอ่ย สักครู่หนึ่งนะครับ อ๋อ Stat Reconnect ฮะ ใครที่ดูใน Facebook ไม่ได้นะครับ ให้ไปดูที่ YouTube แทนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต รี Facebook แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือน Facebook ช่วงนี้มีปัญหานะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอเค turn กลับมาทางฝั่งของคุณ Overboot นะครับ Error เฉยเลย สักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมขอ เคลียร์ของอันนี้ให้นะครับ Facebook ล่มเหรอ ทำไมผมเข้าไม่ได้ Facebook ล่มเหรอ โอ้ my god ล่มอะไรตอนนี้เนี่ย เหมือน Facebook จะล่มนะครับ ณ ตอนนี้นะฮะ ผมโดนใครยิงหรือเปล่า โอเค มาดูผ่านทาง YouTube เอานะครับ ของ Digimon Chronicle Thailand นะครับผม ขออภัยจริงๆฮะ เป็นที่ตัวระบบนะครับ เอาละฮะ Magnamon X Antibody ครับ โวเป็น Magnamon X Antibody แล้วครับ เพียงแต่ว่าไส้นะตอนนี้ของทาง Magnamon X Antibody ไม่ใช่ Magnamon นะครับ ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือน Facebook มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ ดีที่ยังมีของทาง YouTube อยู่นะ Facebook น่าจะล่มครับตอนนี้ สักครู่นะครับ สำหรับใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ อยู่ๆก็หลุดเฉย โอเคสักครู่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ อยู่ที่1เมมนะครับของทาง คุณเค นะครับ เดี๋ยว Facebook จะพยายามแก้ไขแป๊บนึงนะครับ Facebook ล่มนะฮะตอนนี้ <laughs> โอ้ my god ล่มเลยตอนนี้ โอ้ Facebook ไม่กระเตื้องฮะตอนนี้ เอาละครับลงเป็น Starmon แทนนะฮะ Starmon เพื่อโอ้มียามาโตะด้วยนะครับ ยามาโตะเลือกที่จะเอามา ฆ่ามอนเนาะ อ๋อโดนฆ่าอยู่แล้วโอเค โดนฆ่าจากเด็กซ์มอนอยู่แล้วนะครับ สามารถพูดคุยผ่านทาง Facebook ได้ด้วยYouTube ได้ด้วยนะครับตอนนี้ เพราะว่า Facebook เหมือนจะมีปัญหาครับผมเข้า Facebook ไม่ได้เลยตอนนี้ เอาละฮะ รับชมได้ทั้ง2ช่องทางนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ไปใน นิดนึงนะครับ ช่วงนี้ Facebook เป็นอะไรไม่รู้อะแปลกๆเหมือนกัน เอาละฮะ เหลือบาริสตามอนตัวเดียวครับโอ้โหเรียกได้ว่าฝั่งตรงข้ามนี่ Tamer ล้วนๆ โอเค ผมแชร์ไปที่กลุ่มแล้วนะเผื่อเมื่อกี้ใครที่ตามมาจาก Facebook นะครับ เพราะเมื่อกี้อยู่ๆมันก็ขึ้นออฟไลน์ก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดมันจะกลับมาอีกรอบนึงเดี๋ยวผม บอกอีกทีฮะ Facebook ไม่ขึ้นจริงๆครับตอนนี้ ใน หมุนติ้วๆครับหมุนติ้วๆตอนนี้ Facebook หมุนติ้วๆ เอาละครับ แมกนามอนตอนนี้ อากาลิครับ โอ้ จั่ว2ใบ เลือกที่จะ ระเบิดลด DP ของแมกนามอนทิ้งนะครับ บริสมอนเลือกที่จะตีฮะ Security ครับ โอ้โห แล้ว เหลือโดโรลูมอนอย่างนี้ อ๋อ โดโรลูมอนเพิ่งมาเมื่อกี้ โอ้โทษที ผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน โอเค โดโรลูมอนฮะ ดิจิคลอสแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มดิจิคลอสแล้วนะครับผม โอ้ ตกที่นั่งลำบากแล้ว บาริสตามอนลง เอาละครับดิจิครอส แล้วนะครับ ดิจิครอสแล้ว เอา Facebook กลับมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนไลฟ์จะกลับมาแล้วนะสักครู่หนึ่งนะครับทุกคน แต่ก็ยังเอออยู่นะ <laughs> อยู่ใน YouTube ไปก่อนนะครับ